สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องจากงานเทศกาลประจำเดือนของ Shopee นะครับผม นั่นคือ สิบสอง สิบสอง birthday sale ซึ่งส่งมาค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ สั่งวันที่ สิบสอง เช้าวันที่ สิบสาม ได้รับเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่บอกว่าเร็วเนี่ยก็คืออยู่ในกทมนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็ไม่รู้ว่าจะเร็วเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าโอ้อืม อ๋อเบิ่มๆมาอย่างดีเชียวนี่นะครับผม ที่ซื้อมาจะเป็น Moto G nine Plus ตอนแรก <coughs> ตอนแรกสนใจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ Moto G nine Play นะครับ ซึ่งราคาณตอนนี้ถ้าเป็น G nine Play จะเป็น สี่เก้าเก้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็น Moto G nine Plus จะเป็น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตามราคาที่ประกาศเป็นราคากลางที่ขายณตอนนี้นะครับ ในช่วงของเทศกาล สิบสอง สิบสอง ได้โค้ดลดจากทาง Shopee หนึ่งพัน บาท แล้วก็ได้ลดจากทางร้าน Official ของ Moto เองอีก สามร้อย บาท รวมกันเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ซึ่งราคาก็จะไม่ต่างกับ Moto G nine Play เท่าไหร่ ก็คือห่างกันประมาณไม่ถึงพัน ก็เลยตัดสินใจง่ายที่จะหยิบเอาตัวนี้เข้ามานะครับ ลักษณะกล่อง ซีลดูดีเชียวโอ้โหแกะยากจังเลย นี่นะครับ ราคาเต็มจึงสิ่งที่แถมมาก็คือกระจกกันรอย ตัวเครื่องใส่อันนี้มาให้พร้อมเลยนะครับ ใส่เคสมาให้พร้อมเลย ตัวเครื่องใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งอย่างกับพ่อลูกทีเดียวเชียว อันนี้จะเป็นรุ่นคอมแพคของ Sony นะครับ รุ่นเดิมที่ใช้อยู่ นี่ ว้าว Hello Moto ใครทันก็นะ แก่มากเลย
Hello Moto.
อ่า เออ แล้วก็มีหัวชาร์จ สามสิบ วัตต์ สายชาร์จ หูฟังตามปกตินะครับ ใช้หูฟังแบบ สามจุดห้า แล้วก็ น่าจะเป็นสายชาร์จ Type C เนาะ อืม ก็มาอวดเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ได้ถึงพูดถึงเทคนิค ไม่ได้พูดถึงในตัวเครื่อง พูดถึงเรื่องของการสั่งซื้อจากเว็บดังอย่าง Shopee ในช่วงโปรโมชั่น ก็ถือว่าดูดีทีเดียวเชียวนะฮะ ใครสนใจก็ลองดูก็ได้ วันนี้ไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ